สวัสดีครับทุกคน We let you know สวัสดีครับเรา LYKN ครับ
มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปจนสุดอยู่แล้วนะคะ เพราะในๆงานนี้ LYKN ได้เป็นตัวแทนศิลปิน T-Pop ไทยเพียงวงเดียว ไปยืนหนึ่งเปิดโชว์ในงาน Cathay International Chinese New Year Night Parade ค่ะ ฉลองเทศกาลตรุษจีนกันถึงฮ่องกง เอาเพลงดังของตัวเองอย่างเพลงฮ่งนะคะศัพท์วัยรุ่นสมัยใหม่ที่แปลว่าสุดยอดไปโชว์ลีลาร้องเต้นกันแบบฮ่งฮ่งถึงฮ่องกงค่ะ แถมยังอินเตอร์เพราะว่าได้จอยเพลง Aperture ของโรเซ่ด้วยนี่เป็นปีแรกด้วยนะคะ ที่ตัวแทนจากไทยเข้าร่วมงานนี้ พร้อมเปิดโชว์ร่วมกับการแสดงจากนานาชาติถึง สิบสี่ ประเทศ
充滿力量，同時亦都多才多藝，成日都。
การได้ปรากฏตัวบนเวทีร่วมกับตัวแทนจากนานาชาติครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ LYKN เขาทำถึงค่ะ เพราะตั้งแต่ ห้า หนุ่มนะคะ นัทตุ้ยเลโก้ฮงและวิลเลียมเดบิวต์มาเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากโปรเจกต์อัลฟานับเวลารวมเกือบ สอง ปีค่ะ แต่เดินสายโชว์ไปแล้วหลายประเทศ ก่อนหน้านี้สดๆ ร้อนๆ ต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปโชว์ที่ Music Con นะคะ ที่หนานหนิงเมืองจีน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยไปทั้งอินโดนีเซีย ญี่ปุ่นแล้วก็กัมพูชามาแล้วด้วย นี่เลยทำให้ปีนี้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนุ่มๆ LYKN จะจัด First Asia Tour ค่ะ ในชื่อว่า LYKN Unleashed Concert The First Asia Tour วาง line up เอาไว้ ห้า แห่งนะคะ คืออินโดนีเซีย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ กัมพูชา และไต้หวัน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนี้ค่ะ พร้อมกันนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ T-Pop ไทยโกอินเตอร์ไปได้ไกลต่อ เพราะนอกจากงานเพลงแล้วทั้ง ห้า คนเขาก็มีซีรีส์วายด้วย เรื่อง Tempo Heart That Skips a Beat ที่ลงสตรีมมิ่งเจ้าดัง ก็น่าจะเป็นอีกแรงนะคะที่ผลักให้ไปได้ไกลมากๆค่ะ